ได้มาหรือยังเนาะเลขลับสายบุญพารวยนี่ เอฟ
โอ้ก็ได้แล้วเนาะ
ได้มาแล้ว
ได้แล้วงวดบางหนึงถืออยู่เด้อว่าแม่นว่าบ่ถือแต่ว่าเพิ่นให้มาช้าจักสิปล่อย FC แนวใด
เพื่อนไหน
เพิ่นให้มาช้ามันมีรอบสุดท้ายอีกนะบ่ายโมงน่ะจักสิปล่อยจังได
โอ้โหบางคนก็
มีรอบสุดท้ายแต่ว่าซุงวดก็บ่มาดอก
มาตัวใดจ้ะบางหนึ่งค่ะมาตัวใด
ฮะ เลขพี่บ้ายังให้มา00เฮ็ดจังไดไปสิไปซื้อเนาะ
ให้00
ให้มา00พะนะ
แม่นแต่หนูยังมาซื้อเลย00วันนี้
โอ้ยอย่ามาตัวข่อยหลายมันเป็นไปบ่ได้ดอกเลขสิออก00ว่าเว้าในใจน่ะว่าเพิ่นแต่ว่าเพิ่นก็ให้มาก็สาธุบุญทุกคุณอยู่นั่นล่ะ แต่ว่า
ให้เม็ดเดียวนี่00โค้งสุดท้าย โอ
ระวัง 00หน่อยนะตัวกัน00ไว้หน่อยนะลูกว่าซั่น
้ ตัวเลขกับบ่หลายหางเลยเนาะที่เราสัมผัสตอนนั้นเนาะ
แต่ว่าแม่นปล่อยไปก็มีผู้ซื้อเอาแม่
บ่ซื้ออีหลีเลข 00
แม่นปล่อยไปก็มีผู้ซื้อเลข00ปล่อยมันบ่บ่ายโมง
ก็เลยตัดสินใจบ่ปล่อย
แต่ FC คือถามมาหลายคือว่าสิมาหลายแต่ไอ้บุญปู่พระนายน่ะ
แม่นค่ะเฮ็ดจังได FC ถามว่ามื้อใดกันแน่อันใจบุญบอกแจ้งรายละเอียดแน่ที่สิเอาหมอลำไปแล้วก็ที่จะไปเฮ็ดโรงทานน่ะเพิ่นจะได้เดินทางมารวมมื้อใดว่าซั่น
เดี๋ยวก่อนอื่นสิเว้าสู่ฟังมื้อคืนนี่ฝันคักอีหลีฝันเด็ดอีหลี
บอก ฝันแล้วเว้าเลยค่ะ
ฝันน่ะฝันว่าทักษิณน่ะมายกเลขบอก
มี
เป็นไข้นอนหลายฝันหลายก็บ่จักดอกเป็นไข้4มื้อแล้วไข้อิหยังเป็นบ้าเป็นบออิหยังไข้ 4-5มื้อแล้วจะไข้ติดกันเศร้าเลยดิเศร้าเที่ยนึงแล้ว
จริงไหนสอง อืม
เป็นเที่ยวก่อน4มื้อแม่นบ่
ค่ะ
ก็มาเศร้าแล้วก็มาไข้อีกให้ว่าไปหาหมอหมอบอกว่าอย่าอาบน้ำนะอ๋อนี่มันเรียกไข้หวัดเหรอสดอกไม่ใช่นะนี่มันไข้โสโครกนะมันน้ำผมบ่ได้อาบเนาะมันไข้โสโครกตัวนี้
เธอใครที่เธอเศร้าสิเป็นสี่หามือหนูเป็น2 อาทิตย์แล้วนี่ของตะไคร่ของตะเศร้านี่
โอ้ยหมอบอกว่าอย่าไปอาบน้ำนะว่าซั่นห้วยคือว่าเอาให้นายเถอะเนาะมันก็เปียกเบิดล่ะน้ำขี้แร้น้ำอิหยังหมู่นี่ว่าซั่นดอกว่า4มื้อบ่ได้อาบน้ำ
อ๋อแต่ปกติเป็นไข้เพิ่นบ่ให้อาบน้ำอีหลี
บัดนี้บ่เชื่อบัดนี้
ก็เลยไปอาบ
บ่เชื่อแล้วก็ไอ้เพิ่นเอายามาให้กินเนาะ มื้อแรกหมอเอายามาให้กินมันไข้ขึ้นแม่นบ่แต่ว่าไข้ร่วมเนี่ยไข้ร่วม2อาทิตย์แล้วเดะนี่
อืม อืม 2 อาทิตย์พอแม่น
ร่วม2 อาทิตย์แล้วเดะนี่แต่ไข้อยู่นี่ก็เลยบ่มีโอกาสได้เว้าคลิปเว้าเผยหยัง
แต่ว่า FC ถามอยู่ว่า
บัดนี้พอดีเอายามากินแม่นบ่บ่เชื่อเพิ่นโอ้ยภาษาน้ำเฮาก็น้ำอุ่นเนาะว่าซั่นดอกว่า
อืม
ไปอาบน้ำหนาวเงียบๆขึ้นมาได้ไปหาหมออีกยามคืนมึงรู้ บอกแล้วอย่าไปอาบน้ำว่าซั่น
มาถือกันกับน้ำ เขาว่านะ
บอกแล้วอย่าไปอาบน้ำอย่าเพิ่งอาบน้ำเช็ดตัวเอาได้ว่าซั่น อย่าเพิ่งไปอาบน้ำโอ้ยเฮาก็เหนียวหัวเนาะ4มื้อเนาะจังสิว่าจังได
โอ้แต่2 มื้อนี่ก็เหนียวแล้ว
ก็เลยบอกว่าคุณหมอเปลี่ยนชื่อไข้ใหม่ซะอย่าว่าไข้หวัดใหญ่เถอะว่าซั่นดอกไข้โสโครกว่าซั่นดอก
ไปยังบัด
ไข้บ่ให้อาบน้ำมีแต่ไข้โสโครกเท่านั้นว่าซั่นดอก
เพราะว่ามันบ่ได้อาบน้ำ
อย่าให้ออกเฮียนได้ให้เขาปิดดังเพิ่นออกไปนำหมู่นี้ว่าซั่นดอก เขาเหม็นว่าซั่นดอก
ขอให้เช็ดเอาไม่ได้ให้อาบ
โพดโพดหรอแต่นี่ก็ซี่มื้อนี่ยังบ่ได้อาบนี่มันไข่ตอนเนี่ยกันมานี่
เอา จ้ะเอาคือว่าฝันแล้วว่าสู่ฟังเนี่ยเป็นหยังถ้าฟัง FC ถ้าฟังอยู่นี่
โอ้เดี๋ยว วันนี้ที่เว้าสู่ฟังไอ้ฝันเรื่องทักษิณยกป้ายนี่เห็นบ่
อืม
ก่อนอื่นเดี๋ยวขอเว้าเรื่องให้ FC ผู้ที่สิมาอยู่เขาเจ้าโทรมาหลาย
ค่ะแล้วก็
ขอตัวขออภัยสำหรับผู้ที่อยากมาร่วมกันร่วมงานแต่ว่าผมบ่ได้รับสายผมก็ค่ายาก
ไข่หน้าบ่ได้รับ
เทิงยากไข่นี่เราบ่แม่นหยังดอก
จ้ะ
ผมบ่ได้รับสายโอ้ยแม่อยากร่วมบุญด้วยไม่ได้นำสั่น อันผมบอกก่อนนะครับผมอันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลมันเกิดจากศรัทธาคันสิเว้าตามตรงแล้วเนี่ย มี3สถานที่ที่ผม เคยเอาหมอลำไปเรียนบ่แม่นเคยเอาดอกเอาหมอลำหมอร้องนี่ไปเรียนให้เพิ่นไปบนว่าให้ลูกหลานมีอยู่มีกินเด้อฉะนั้นแล้วหนึ่งในนี่ก็คือพานาให้
เอาไปเรียน ค่ะ
นี่ล่ะปูพานาให้นี่ล่ะสมัยตะกี้เขตขวางอีหลีคันผู้ใดไปบนอีหยังไว้เนี่ยน้ำหักข้อเลยเพิ่นว่าจังซั่นตั้งแต่พ่อแต่แม่เนี่ย
แม่นอีหลีเนาะได้ยินวางซั่นล่ะ
คันบนอีหยังแล้วนี่คันผิดคำสาบานเนี่ย
บ่ไปแก้
คันผิดคำสาบานไปเว้าอีหยังกับเพิ่นไว้น้ำหักข้อเลยเพิ่นวางสั่นตายค่าขึ้นเลย
แม่น ตายอีหลีอีหลีเห็นวางซั่นล่ะ
เป็นสั้น แต่ว่าบัดนี้จักเป็นกรณีใดแต่ว่าซุมื้อนี่ก็คนก็บ่กล้าไปบนเนาะก็บ่กล้าไปเว้าเล่นเว้าหัวกับเพิ่น
จ้ะ
บัดนี้ก็โดยส่วนมากก็มีแต่คนมาขอ ขอได้ผัวขอผัวฝรั่งไปหาผัวฝรั่งให้ได้ตามจุดประสงค์เด้อปู่เอ้ยว่าซั่นให้ว่าเดือนนึงนี่ตั้งแต่เอา เนี่ยปู่เพิ่นมักลำสิ่งเนาะเพิ่นมักหมอร้องหมอลำมักหมอระสบให้ว่าเดือนนึงนี่
จ้ะ
รู้ปานยังผู้เอาอันนี้มาเล่นนะ
แม่นแต่ว่าแม่นหน้าเทศกาลก็มีเด้
บ่น่าเทศกาลก็เอามาเล่นอยู่ว่าปานนั้น
ค่ะส่วน
แต่ว่าอันที่กำลังสิเว้าถึงนี่เนาะ ให้ใช้วิจารณญาณให้อยากให้พ่อแม่พี่น้องมาสัมผัสกับปู่
จ้ะ
เป็นองค์พระประธาน ที่มีรอยยิ้มตลอดปากสีชมพูยิ้ม อิ่มเอิบอยู่ตลอด
เพราะว่าน้องบุญย่างขึ้นไป
เว้ามากคนยิ่งลุกยากเลย
อืม
เห็นบ่ โอ้ยอันนั้นซื่อๆดอกเว้าอยากเว้าให้เพื่อนฟังว่ากิตติศัพท์ปู่เป็นจังได
คนที่รู้อีหลีว่าเรื่องบุญนะให้
บ่ได้มีเจตนาลบหลู่ดูหมิ่นอีหยังดอกปู่เอ้ย เว้าให้เพื่อนฟังเว้าให้ FC เฮาฟัง
อืม
ว่า10บ้านซาหาบ้านลือกับปู่พานาให้นี่ล่ะซั่นดอกเว้าให้เพิ่นฟังซื่อๆปู่ บ้านนี้ จากผมนี่เริ่มมาจากศูนย์อธิบายตรงๆแล้วผมเริ่มมาจากศูนย์พ่อแม่พี่น้อง ตัวผมนี่เริ่มมาจากศูนย์ ผมเป็นคนละแวกนี่ <coughs> พ่อแม่ก็พาไปเอาบุญพานะให้ไปเอาบุญนั่น ไปเพิ่นมีมาแต่โดนแล้วนะเพิ่นก็เนี่ยพ่อแต่แม่เพิ่นยั่งเนาะเพิ่นก็พาไปเอาบุญพานะให้เพิ่นก็ไปบนบานสามกล่าวบ่ว่าที่ว่าซื้อของเสียเนี่ยนั่งอยู่เฮียนเนี่ย ปู่เอ้ยให้เห็นของเห็นนั่นเด้อบนบ่ต้องไปหาเพิ่น
ค่ะ
นั่งอยู่นี่ล่ะ
นึกถึงเพิ่นเลย
ลูกเต้าที่ถวายนั่นถวายนี่ ของเสียมาเป็นเดือนนี่เห็นรถพระแป๊บรถ มันเป็นตะเงือดแต่นี่
อีหลีดิเงิดเงิดอีหลีเงิดจนหัวสิแตก
มันเป็นอย่างสั้นแต่ว่าก็มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพ่อพี่น้องเด้อ
ความเชื่อเนาะ แม่นจ้ะ
อันนี้ผมก็เรียนเชิญผู้ใดอยากมาร่วมงานวันที่9เป็นวันบวงสรวงวันที่19กุมภาพันธ์เป็นวันบวงสรวง
วันที่9
<coughs> ครับผมมาร่วมพิธีบวงสรวงใหญ่น้ำเพิ่น
จ้ะ
บวงสรวงปู่พระนาให้ แล้ววันนี้ เนาะวันที่9เนี่ยเรื่องงานเริ่มวันที่9ที่เป็นบวงสรวงตอนเช้าเนี่ยคันมาท่านกับมาครับพ่อพี่น้องมา
จ้ะ
เอาบารมีปู่มาขอบารมีปู่น้ำกัน มาขอให้ปู่ซอยนั่นซอยนี่คือว่าเฮากับมาเบิ่งบารมีปู่น้ำกันว่า โอ้ยอยากให้พ่อแม่พี่น้องมาเห็นหลายอีหลีคนจนไหล
โอ้จนยางยุงสิเนาะ
จนนั่งย่างเบียดกันพุ่นละ
เคยเห็นงานถุงบ่
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ใครอยู่เพิ่นทางเพิ่นลาดยางมาแล้วเพิ่น
เท่าไงแล้วเนาะ
ทางที่เขาจีบมาแล้ว
จ้ะ
สมัยตะกี้นี่วันต่อไป
ดังเป็นซอ
บัดออกมานี่ดังจนเป็นซ้อเบิดดำเปื้อๆอยู่ในกวนหูดัง โอ้ อยากไปดีๆกันห้วยว่าโหดก็ฝุ่นอีหยังก่อน
PM
PM 20 2.5พุ่นล่ะ
2.5
ตอนนี้อยากให้มาเห็นน้ำกันครับผมโดยเฉพาะผู้แต่ว่าเนี่ยเพิ่นมามักกับมีเด้ จังอยากมาบ่นว่าอย่าให้ไปถือทหารอย่าให้ถืออีหยังเด้อคันบน 10คนนี่ติด11ครับพ่อแม่พี่น้อง
ติดโลด
บ่นว่าอย่าให้ลูกเต้าติดทหารเด้อนี่
จ้ะ
อย่าให้ลูกเต้าติดทหารไปเกณฑ์ทหารก็ให้จับถือใบดำเด้อจังเสีย
อืมเพิ่นให้ไว้
คันบน10คนติด11บาดนี้ ว่าแม่นธรรมดา
ให้ติดโลด
เพิ่นมักให้ไปรับใช้ชาติ
จ้ะ
สิแม่นเพิ่นเป็นทหารเก่าบ่จักเป็นนายทหารใหญ่เก่าบ่จัก
อืม
นะ
เนาะเฮาบ่รู้เนาะได้เกิดขึ้นมา
แต่ว่าแนวอื่นเนี่ยบนอันไหนได้อันนั้น
แม่น
ลางคนก็มาบนเลขบนเบอร์อยู่นี่ล่ะ
ที่สำคัญเลยที่เห็นแบบนี่เนาะ
แต่ละ งานน่ะสำคัญ
แม่น
หน้าที่การงานเขาขายของขายของให้ขายดีเด้อจังซี่แต่ว่า
อืม แม่น
มื้อไอ้บวงสรวงเนี่ยมาไหว้ปู่นี่เนาะมาไหว้ปู่เพิ่นสิมี บางปีก็รู้สึกว่ามีอาบน้ำมนต์น้ำมนต์คือจังไดน่าจะมีแต่ว่าที่แน่ๆน่ะเพิ่นมีผูกแขนแล้วมีของชำรุงชำรวยให้เฮาบูชานำ
อื
มีของชำรุงชำรวยให้เฮาบูชานำนะ
ม เออเดี๋ยว FC ถามเขามาหลายอยู่ว่ามีเหรียญบ่ปูนะให้มีเหรียญให้เซาบ่ว่าซั่น
ก็
หนูก็บ่รู้คือกัน
เคยเห็นอยู่นี่เคยเห็นแต่น้อย
แต่หนูเกิดมาหนูก็บ่
พอเอามาอยู่
เหมาะ
พอเอามาอยู่ตั้งแต่น้อยคันจำบ่ผิดนะแต่ว่าบัดนี้เฮาก็ บ่ได้นั่นจักเที่ยเนาะ
จ้ะ
ก็เลยบ่ได้หา จากหน้าที่เราบุ FC กำลังสิหากใส่จอแล้วล่ะเดี๋ยว
แปด วันที่11เราจะไปทำโรงทาน
เอาสรุปให้พี่น้องเด้อการผู้ใดอยากมาร่วมกับมาร่วมครับผมวันที่11เนี่ยวันที่9เป็นวันบวงสรวงใหญ่เรามาขอพร
อืม อืม
เรามาขอโชคขอชัยน้ำปูน้ำมาขอให้โชคลาภให้หน้าที่การงานให้สิ่งที่บ่ดีในชีวิตเฮานี่ให้มันเจริญก้าวหน้าให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆอีกแนวนึง มาทำโรงทานนำกันพ่อแม่พี่น้อง
จ้ามาร่วมแจกช่วยกันเนาะ
มาร่วมแจกกันหมู่เจ้าบ่ซื้อหยังมากก็บ่เป็นหยังมาแจกร่วมกันกับบุญพารวยนี่เพราะว่าคนที่โอนมาคนที่ส่งของมาก็มีอยู่เนาะเฮามาแจกซอยกันเอาบุญเอาทานนำกันพ่อแม่พี่น้อง
ค่ะ จ้ะ มีอยู่นั่นเขียนชื่อไว้แล้ว จ้ะ
การให้เนี่ย แม้สิให้บาทเดียว2บาทนี่ก็คือการให้แอดถือว่ายังสั้นแอดมีอยู่มีกินซุมื้อนี่ย้อนการให้แอดให้ หมายถึงให้ทานนะครับแจกโรงทานน่ะแจกแอดสิไปแจกเป็นประจำ
ทุกปีเลยพนักงานนี่คือยังมาผ่าดจักปีเลย
<coughs> ทุกปีไม่เคยพลาด
จ้ะ
แล้ววันนี้คันสมมุติว่า นอกเหนือจากพระให้กะเฮ็ดโรงทานน้ำบ้านนั้นบ้านนี้ไป
เนี่ยเฮ็ดน้ำบ้านหมู่บ้านนั่น
บ้านไหนที่เพิ่น ธุรกันดารดีๆจังซี่นะ
น้อยๆเนาะ
ก็เฮ็ดโรงทานก็บ่เคยอดเคยอยากกับพ่อแม่พี่น้องจำไว้อย่าลืมให้ทานเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
แต่เฮาก็บ่ได้มีดอกเฮา
มีหน่อยเฮาให้หน่อยดิแต่ว่าความหมายอย่าไปให้เกินตัวที่คันให้เกินตัวบัดนี้กินข้าวห้อยเกียหมู่เฮาหั่น
จ้ะ แฮงถูก เอ้าบัดนี้ได้
เฮาคอยเฮ็ดไป
นั่นล่ะ
มาชมบารมีปู่นำกันมา ฟังบนมาบนบานศาลกล่าวผู้ใดอยากได้หยังสำเร็จทุกอย่างปู่พระนาไห้เด้อพ่อพี่น้องเด้อวันที่11แอดเนี่ยเอาเครื่องเสียงเวทีเอาหมอลำไปเรียนถวายปู่มามวนๆนำกัน
มาบน จ้ะ
เป็นระบบเสียงชุดใหญ่ลงชุดเต็ม แอดเอานักร้องดังมา เอานักร้องดังมีชื่อเสียงย่านนี้ละวันต่อไป
จ้ะ
บ่ว่าจะเป็นแม่ยามีงมาชมนำกัน
หมอลำดัง
ครับผมแอดก็จ้างไว้เรียบร้อยเบิดแล้วเดี๋ยวแต่สิมามวนมาฟ้อนยกมือเพ้อๆนำกันเท่านั้นนะอ่ะบัดนี้มาเข้าสู่ฝันบัดนี้
จ้ะ
เนาะ
แม่น
เอา คันมีผู้สิร่วมเฮาสิเฮ็ดจังไดกะเบอร์โทรลงเลยเด้อ
เดี๋ยวลงเบอร์โทรให้แล้วก็
เอาลงเบอร์โทรด้วยใครอยากร่วมลงทานเอาโชคใหญ่
จ้ะ
เอาโชคใหญ่เพราะว่าเฮาแจกลงทานวันที่11
11 16รับทรัพย์เลยใช่
16รับทรัพย์ พวกเรา
แล้วผู้ใดที่ยังบ่ได้ส่งรายชื่อส่งรายชื่อมาให้หนูเลยเด้อจ้าเด้อ
เนาะ นี่เด้ ฝันว่าทักษิณมายกป้ายบอกนี่เด้ นี่เราก็เลขสิออกอยู่นี่เราไปเฮ็ดลงทานกับพอดีได้เงินจากทักษิณ
อืม บ่โอ้ยเป็นอีหลีแน่แม่
พอดี นายกทักษิณนะครับ
ค่ะ
อันนี้ฝันเห็นเพิ่นซื่อๆดอก ก็ว่ามีส่วนเกี่ยวของอีหยังกับเพิ่นดอก
เพิ่นยก เพิ่นมาให้โชคจ้ะ
เพิ่นมาให้โชค เพราะว่าช่วงนี้สินอนหลายแน่หน่อย
เออฝันวางได้บัดนี้ยกวางได้บัดนี้
ฝันที่แรก
ค่ะ
ฝันเห็น เด็กน้อยมีมือ6 นิ้ว
อืม
ฝันมันจะเป็นต่อเนื่องกัน ฝันเด็กน้อยมีมือ6 นิ้ว
นี่
มันเป็นหยังคือนิ้วมือหลายแท้จังเนาะถามมันมีผู้เฒ่าคือจะมีผู้เฒ่าเว้ากับเฮาอยู่ในหนวดเข้ายาวๆสุดขาว
อืมไม่ปูบ่ ปูชีปลาขาวบ่
มีเด็กน้อยนั่งอยู่ผู้นึงแต่ว่าเด็กน้อยเห็นอยู่แต่ว่าปู่บ่เห็นแต่มีความรู้สึกว่ามีผู้เฒ่าแหละมันมืดเนาะมันในฝันเนาะของมันบ่ได้ใต้ไฟฝันเนาะ
อืม เออ
มันก็เห็นบ่แจ้งปานใดแต่ว่าก็รู้สึกว่ามีผู้เฒ่ากำลังเว้าอยู่ เว้าเสียงมีอำนาจล่ะแหม
อืม
เข้ายาวๆผมขาวๆใส่ชุดขาว
ว่าเห็นแต่ปูชีปะขาว
ปู่ชีพขาวว้าสินี่ มีเด็กน้อยมือ6 นิ้ว นี่มันสิแตกออกนี่เนี่ยสิแตกออกนี่นี่ปู่ก็แตกออกนี่
อืมเป็นงามอืม เป็นงามออก เคยเห็นอยู่ดิ
บักลา นี่ละเพิ่นก็เลยว่าบักลานี่คนมีบุญ มึงอยากได้หยังมึงขอเอาแม่ว่าซั่น ให้มันเอามือข้าง6 นิ้วมันหันจับให้ว่าซั่น มึงอยากได้หยังมึงได้อันนั้นว่าซั่น แล้วแม่นเพิ่นบอกเลขนี่จังไดก็บ่จัก
หกนิ้ว
6 นิ้วมือ6 นิ้ว ว่าซั่น แต่ว่าเพิ่นบอกว่าซุมมือ6 นิ้วเป็นเทวดามาเกิด
อืม
ว่าซั่น เอามันเป็นหยังคือเทวดาต้องมาเกิดคือหลายนิ้วแถปู่ก็เลยถามในฝันนะ
ค่ะ
คือหลายนิ้วแถว่าซั่น บัดปู่สิเว้าฮู้จักบ่ว่าปู่เว้าว่าจังได
ว่าไง
เพิ่นย้านเทวดากรรมหยังบ่แน่น
เลยเห็นมีหกนิ้ว
ความหมาย
แสดงว่า
ย้านหยุมหยังบ่ได้หลาย
อืมเลย
มือข้างนี่สิเป็นมือดีแต่ว่าสิลางคนก็สิงอกสองข้างนี่ลางคนก็สิงอกข้างเดียว
อืม
ตามชีวิตจริงนี่แต่ในฝันน่ะงอกข้างเดียว
ค่ะ
นี่มือ อ้าวว่าซั่นเนาะเพิ่นบอกว่าคันเทวดามาเกิดที่นิ้วมือ6 นิ้วว่าซั่นเว้ารู้แท้ดิหั่นนี่เว้าเรียง6 นิ้วนี่
อืมหกนิ้วหกนิ้วอยู่หั่นติ
6 นิ้ว6 นิ้วอยู่หั่น
หกเนาะ
หมายความว่าจังไดคือสิ 6 5
หกหนึ่ง หกนิ้ว
6 5ว่าซั่น
บอก
6หยังซั่นนี่6 1ว่าซั่นนี่
หกหนึ่งหกห้า
อ่ะ FC ก็เข้าใจตามนั้นนะครับ ให้เข้าใจตามนั้นว่า ให้ตีเอานะแอดก็จักสิตีจังไดดอก นะ
อยากฟังอันนี้นะอันทักษิณยกนี่นะ
นั่นล่ะมันเป็นฝันต่อกัน
ค่ะ
บัดนี้พอดีวึบไปดิบัดนี้ผู้เว้าซ้ำนี่เว้าเลี้ยงไอ้เด็กน้อยมือ6 นิ้วแล้วนี่วึบไป บัดนี้ก็คือจังวึบไปบัดนี้เห็นคนเต็มว่าซั่น
ค่ะ
ทักษิณบอกเลขห้องแตกเซี่ยวๆอยู่ว่าทักษิณบอกเลข
อืม
ยกไปเดี๋ยวไปเห็นแต่ยกไปเพ้อเว่อเพ้อเว่ออยู่ยกไปใหญ่ๆน่ะก็เลี้ยวไปขาวเปิ้นๆอยู่เลี้ยวไปมันบ่มีหยังบอกเลขแนวใดวะมันคือบ่มีหยังวะว่าซั่นเนาะ
ค่ะ ยกป้ายขึ้นซื่อๆโอ้
ยกป้ายเพ้อเว่อเพ้อเว่ออยู่มันเฮาอยู่ไกลแต่ว่าคนในที่ลุ่มซึมลืมเนี่ยมันอยู่ไกลหือตาบ่ดีบ่ซั่นนี่
จ้ะ
หือบ่ได้ใส่แว่นตาบ่ได้ฝันซั่นนี่ บัดนี้ก็เลยย่างเข้าไปเบิ่งโอ้ยทักไอ้นายกทักษิณมาอันเอาเลขมาให้ว่าซั่น
อืม
ผู้ใดอยากรวยซื้อรถงวดนี้เห็นบ่เพิ่นยกป้ายเพ้อเว้ออยู่หั่นว่าซั่นงวดไปบัดนี้เห็นเลขบัด
บ่
งวดไปบัดนี้เห็นเลข
ตัวไหนเนาะบ่
แต่ว่าบ่เป็นตัวเลข
เอา
นั่นมันเป็นคือตัวเป็นคือไอ้ตัวยันนี่มัน
เฮ็ดคือยันนี่บ่
ต้องวาดให้เบิ่งดิ
เอาวาดตัวเอา
ค่อยสิเข้าใจ มันต้องวาดให้เบิ่งค่อยสิเข้าใจเพราะว่ามันบ่เป็นเลขบอกเลขกันแนวใดแต่นี่คือบอกเป็นซั่น
เอา เอาบอกปริศนาอันนี่
ฮะ
เป็นปริศนาให้คุณพ่อคุณแม่ตีเอาตัวเนาะ
เข้าใจคำยันบ่เคยเขาเขียนนั่นนี่เฮ็ดเป็นบ่เขาเขียนไว้หน้าผากไอ้พวกพราหมณ์น่ะ
เห็น
คือกันนั่นล่ะเฮ็ดจังซั่นล่ะ
เลขหกตัวหั่น
เนี่ยเป็นยักษ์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 ขึ้นไปอยู่หน้าผาก
เออเลขบ่เลขหกกับเลขเก้าหั่นตัว
พราหมณ์น่ะ อ้าวบอกเลขจังใดวะคือบอกเป็นจังซั่นวะ
บ่
บอกเลขจังใดมันคือเป็นยักษ์ยักษ์คือยันจังซั่นวะว่าซั่นดอก
อืม
สิให้รวยเบิด
เดี๋ยวเลยบ่เลย
สิให้รวยเบิดพี่น้องทางอีสานสิให้รวยเบิดคือกำลังหาเสียงนี่ล่ะเดี๋ยวเบิ่งจังนึงก็ได้
เออ
คนแตกตึมๆอยู่กำลังหาเสียงอบตอบตอีหยังจักอย่างนี่ล่ะ
เลขอืม
อันนั้นจะเดี๋ยวโอ้ยเขียนรถออกมาเนาะ
เขียนโลดค่ะ
เลขเล็กน้อยนี่สิเฮ็ดจังไดบัดนี้
6 นิ้ว61 65ตัวนิ้ว
เป็น
66ตัวนิ้วมี 6 นิ้ว
นะ นี่มันเป็นจังซี่นะ นี่ เป็นจังซี่ละ เป็นจังซี่ละ นี่
3 2 6
อันนี้มันหยอดมาทั้งนี้บัดนี้ โอ้
คือเฮ็ดจั่งซั้นเนาะ
เนี่ยเป็นจังซี่
มันสิตีให้คุณพ่อคุณแม่ตีเอาเบิ่งเอาซั่นแหล้ว มันแม่นหนูหนูสิตี69โลดแหล้วมันสลับกันเนาะ
มึงดูนี่
แต่ว่ามันเป็นเลขสามมากกว่า
นี่มึงดูนี่
ยันเนาะ
คันเป็นจังซี่โหดก็ปูอินดำแล้วคันเป็นจังซี่
เจ้ามันเป็นตัวอีหยัง
จักตัวอีหยังปูอินดำแล้วเห็นเขียนยันดีเนาะ
แม่นปู่อินดำเฮ็ดยันงาม
เนี่ยเปลี่ยนจังซี่สิตีว่าจังไดเอาทักษิณให้ ทักษิณให้เลขแนวใด
ให้จั่งซี้ยกป้ายขึ้น
นี่ล่ะป้ายบักไงไทบ้านยกมือเฮ้
ที่จริง
บ้านมันถูกแล้วบ้านมันเลขถูกแล้ว ยกมือเฮ้เฮ้อยู่ข้างดีใจแต่เลขยังบ่ออกตรงในใจว่า
ถ้าแม่นความชอบส่วนตัวหนูสิตี 69
เห็นมาล่ะในหั่น
เห็นจ้ะ10เนาะแคปหน้า
นี่ล่ะไข่นี่ก็ได้ผลประโยชน์อันนี้ล่ะไข่โซโครกนี่
เอาลองแคปหน้าจอไปเด้อคุณแม่ตีซอยกันว่ามันเป็นจั่งใดนี่เลขให้แม่นเฮาตีให้แม่นหนูตีแล้วสิตี69
อันนี้เด็กน้อยนี่เขียนให้เพื่อนรถเบียงเหรอ
เนาะเขียนโลด
เด็ก6 นิ้วนะ
จ้ะ
โอ้สูงเสือก็จะเป็นงามนะแต่บัดเป็นไข่ เด็กมือเด็ก6 นิ้วเนาะ
อืม
ตีเอาเนาะ
อ๋อ คลิปนี้ก็สิยาวแหน่บ่เป็นหยัง
เอาว่าเป็นหยังก็ความหมายเพิ่นเบิ่งจบก็เพิ่นก็เห็นเลขเพิ่นน่ะเพิ่นเบิ่งบ่จบก็บ่เห็นเลขเพิ่นน่ะ ให้ตีเอา เด็กน้อยมันก็สิเป็น1เนาะ16ซั่นบ่ สิเที่ยววนออก16 15นี่บ่จังได
ก็ไม่แน่
มึงดูนี่ติดต่องานมาอีกแล้ว
อ๋อจะโชว์ให้ FC เบิ่งตัว หมอลำก็สิจ้าง
สิมาออกแต่16 15อยู่นี่
อีหลีล่ะเว้นแต่ละงวด
นี่ไว้บ่ มันเด็กน้อยมันเป็น1เนาะมือ6 นิ้วก็6นี่บัดนี้
เด็กน้อยผู้หญิงหรือผู้ชายล่ะ
โอ้คือดีใจแท้บัดนี้ขี้มูกเริ่มไหลแล้วบัดนี้ ดีใจแห้ง <laughs> ดีใจแห้งที่ขี้มูกไหลโอ้ยปูเอ้ยขนคิงลุกปูบัดนี้ขี้มูกไหลแล้ว ขอโทษนะครับ เฮ็ดหลังเฮาก็ได้
บ่เป็นหยังดอก
เอานี่เบิ่งรถผู้เจ้าว่าสิเป็นเลขหยังข่อยเลี้ยวเบิ่งแล้วมันคืออีกิ้งเกือแท้นี่ฮะ
<laughs> ตีเอา
บัดนี้ผู้ใดจะ อยากร่วมบุญกับเบอร์โทรอยู่ด้านล่างเด้อพ่อพี่น้องเด้อมาเอา โชคเอาชัยนำกันมาขอบารมีปู่มาเพิ่งผ้าบารมีปู่นำกันปู่นาให้นี่กับบ้านมันสุดยอด10 บ้านซาหาบ้านลือ ปู่พระนาให้เนี่ย เนาะ
ไหน
ลูกหลานเพิ่นก็แตกสารโมไปอยู่ทุกทั่วสารทิศอะไรในประเทศไทยเฮาเนี่ย เพราะฉะนั้นผู้ใดอยากมาร่วมก็ติดต่อมาครับเพราะว่าบ้านแอดนี่ห่างอยู่จากนี่ไปประมาณเอาง่ายๆว่าประมาณ7
10โล
โล8 โล
7-8 โลบ่
7-8 โลประมาณนี้เพราะฉะนั้นก็มาไปพร้อมกัน เฮาสิ ไปแจกโรงทานพร้อมไปเอาบุญไปฟังหมอลำม่วนๆนำแล้ววันนี้เฮาก็สิไปร่วมบวงสรวงนำเพิ่นหรือจังไดเฮาก็สิ เฮ็ดต้นเงินถวายทั้งวัดจักเล็กจักน้อยก็ได้
ค่ะแม่นแม่นดีได้ล่ะ
เฮ็ดต้นเงินถวายทั้งวัดไอ้ร่วมสร้างร่วมนั่นเพิ่นก็ได้แล้วแต่อันนี้บ่ได้ว่าดอกผู้บ่มีมาได้บ่มาได้ ผู้บ่เฮ็ดโรงทานมาได้บ่มาได้
มาร่วมแจกช่วยกันค่ะ
ครับผมบ่แม่นว่าโอ้ยข่อยบ่ได้ ออกน้ำหมู่ข่อยบ่ไปดอกบ่แม่นจังซั่น ความหมาย เฮามาด้วยใจ เฮามาด้วยใจเฮาอยากมาบารมีปู่เฮาอยากให้ธุรกิจเฮาฟื้นโต ธุรกิจบางคนนี่ซบเซา ย่ำแย่ เนาะเป็นปีที่ตกอับตกหยัง มาให้ปู่เพิ่นผูกแขนหนุนดวงหนุนดวงให้
ค่ะ
ผู้ใดเจ็บหลังปวดแอวนี่เห็นบ่เพิ่นเอาแผ่นทองไปแปะหลังปู่นี่เซาปวดแอวน่ะ
แม่นค่ะปวดหัวก็ติดหม้องนี้
ปวดหัวก็ติดหัวเพิ่น
ค่ะปวด
เนาะเพิ่นก็มีองค์จำลองให้ติดอยู่แม่นบ่
มีจ้ะมีองค์จำลองให้ติดอยู่
แต่ว่าเดี๋ยวสมัยตะกี้น่ะเพิ่นให้ขึ้นไปติดปู่อยู่บัดนี้มันมียามายิ่งปีน
แต่ว่าคนไปเหยียบไปปีน แม่นค่ะ
บัดนี้เพิ่นก็เลยบ่ให้เข้าไปใกล้องค์ปู่เพิ่นก็เฮ็ดองค์จำลองไว้ให้แต่ว่าปู่เพิ่นก็รับรู้คือเก่าล่ะ
องค์ จ้ะ
เอาอังซั่นละโชคหมานเด้อพ่อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะเลขทักษิณนี่ข่อยว่ามันอีกือ ข่อยว่ามันกิ้งกือกับบ่ปาน ทั้งขึ้น ทั้งไอ้ คือไอ้นั่น คือนอนไอ้นั่นไหม นอนซ่าเขียวปานนั่น
คิเมโจได้บ่
อีเมโจได้น่ะ คือกันอ่ะเอาสั่นตัวเนาะ เอาโชคมันสุขูทุกคนเด้อครับผมเดี๋ยวเบอร์โทรอยู่ด้านล่างก็โทรมาติดต่อมื้อนี้ขออนุญาตที่
จ้ะ
ก็เว้าหลายในจักหน่อยเพราะว่าแอบจะ ดุนๆได้เว้าเที่ยนะเพราะว่าช่วงนี้มันว่างงานก็บ่ได้ออกหรอกเพราะว่ามันค้าไข่ยกเลิกงานไปหลายนี่ก็โทรมาอีกแล้ว แล้วโทรติดต่องานมากก็โทรติดต่อตั้งแต่วันที่8ที่
อืม
มื้อหลายๆมื้อน่ะมันเป็นจังไดมันเป็นจังไดเอาบุญบ่ได้ว่าซั่นนี่เฮ็ดมื้อ นอกเหนือจากมื้อวันที่8ไปมันบ่ได้บุญ
มันเป็นมืออาจจะเป็นมือดีของเพิ่นจังซี่เนาะ
เอาซั่นล่ะครับพ่อพี่น้องครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมแน่นอนครับผมขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ